มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม TheoTown นะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้น้ำไม่พอนะครับในเมืองของเรานะทุกคนเราก็ต้องทำการ ผมได้ทำการสร้างเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาต้องการถนนเนาะ ผมก็จะสร้างถนนไปก่อนแล้วกันนะครับ แค่ติดๆขัดๆไปก่อนเนาะ เอาเป็นถนนนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เงินของเราก็มีเยอะอยู่นะครับนะ เออ มีเยอะอยู่นะ สร้างไปก่อนนะครับ โอเค สร้างไป โอเค ได้แล้วนะครับ สร้างแค่นี้ไปก่อนนะครับ ให้มันใช้งานได้นะทุกคน แล้วเราก็จะทำการเอาท่อนะครับ ท่อน้ำประปานะครับ เดินสายไปครับนะ ปึ๊บ ชิดริมเลยละดีกว่านะครับ อ่ะ ชิดริมมาเลย โอ้โห โอเค ประมาณนี้นะครับ น้ำประปาจะได้พอใช้นั่นเองนะครับทุกคน โอเค จบปัญหาเรื่องนี้นะครับ มาครับ ประเด็นวันนี้นะครับ เราจะสร้างท่าเรือนั่นเองนะครับ ผมจะสร้างประมาณตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่าเรือของเรานะ แต่ว่าแผ่นดินอันนี้นะครับ มันตะกุกตะกักนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสร้างถนนใหญ่ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ เงินมีอยู่ห้าแสนเลยนั่นเองนะครับนะ ก็โคตรจะเยอะนั่นเองนะครับ ก็เป็นถนนแบบสี่เลนเลยแล้วกันนะครับนะ ก็สร้างมา สร้างตรงไหนดีครับทุกคน ต่อจากนี้เลยดีไหม ผมว่าต่อจากนี้เลยดีกว่า ง่ายดี จากนี่นะครับ ทิศริมมาเหรอ อืม เอาเป็นแค่นี้แล้วกันนะครับ ตัดแค่นี้เนาะ อุ้ย เงินยุบมากครับ เงินยุบนะ เงินยุบนะทุกคน อืม แต่ก็ต้องสร้างนะครับ ในอนาคตล้มและติดเนาะ ตึ๊บ ชิดริมมานี่ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยแยกถนนเส้นน้อยๆไปแล้วกันนะครับ เอาถึงไหนดี เอาถึงนี่ก่อนแล้วกันนะครับ นะ เอาถึงนี่ก่อน โอ้โห ดูถนนดิ โคตรเป็นหลุมเป็นบ่อครับ แล้วก็ตะกุกตะกักมากครับ รถมันก็อาจจะวิ่งช้าๆหน่อยเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับ แก้ปัญหายังไงดีล่ะครับนี่ ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้โห สุดยอด มันไม่ต่อกันครับ มันไม่ต่อกันนะ ผมว่าต้องทำอย่างนี้ว่ะ ตึ๊บ โอ้โห มันไม่ต่อกันอีก ฮ่า งานจะเข้าแล้วครับทุกคน งานเข้าเราเลยนะ แบบนี้ อืม ต่อหรือเปล่า ไม่ยอมต่ออีก แล้วรถมันจะวิ่งยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอทำลายตรงนี้ก่อนนะครับ อืม ทำลายตรงนี้ก่อน จึ๊บ เดี๋ยวลองดูครับ ลองดู เอ้ย มันไม่ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูครับว่ารถมันจะวิ่งมาได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะ ทำไมไม่ต่อวะเนี่ย เดี๋ยวลองอีกวิธีหนึ่งครับนะ เดี๋ยวต่อข้างนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ ทางลง ผมกะว่ามันจะสร้างแบบตรงๆแล้วนะ คือผมน่าจะต้องแบบทุบตรงนี้ออกอะ่ะ คือผมคิดว่ามันไม่น่าจะต่อกันแน่นอนนะครับ ไม่น่าจะต่อกันแน่นอน เดี๋ยวทุบตรงนี้ก่อน ทุบ อื้อหือ เสียเงินฟรีด้วย มันไม่ได้คืนเงินเรานะทุกคน เอาประมาณนี้นะครับ เอา โอเคประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับนะ มันก็ไม่ต่อกันดิ ยังไงดี อือหือ ปัญหานะครับ ปัญหามันมีไว้ให้แก้นะ เดี๋ยวทำลายก่อน ตึ๊บ มันไม่ต่อกันนะทุกคน ปึ๊บ ตรงนี้ อ๋อ โอเคครับ อือหือ มันไม่ต่อกันนะครับทุกคน ทำยังไงดีล่ะครับ นี่เราต้องทำเหมือนเดิมครับ ค่อยแก้ปัญหาที่หลังครับแบบนี้ ค่อยแก้ปัญหากันที่หลังละกันนะครับทุกคน ผมกะว่าจะเอาถนนใหญ่นะครับ แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้นะ โห แม่งเสียดายว่ะทุกคน เดี๋ยวปิดไฟแดงไว้ก่อน ตรงนี้เราต้องโค้งตามหรือเปล่า เราต้องโค้งตามมานี่แน่เลยครับ ตึ๊บตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับ มันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็ทำการทุบไปครับ ทุบไป ทุบไปครับ อืม ตรงนี้ก็ นั้นอีก ทุบ โอเค มันเลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตัดออก มันเลยใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ครับ ก็อาจจะมีโค้งๆหน่อยนะครับ เออ ก็ไม่เป็นไร อาจจะสวยในอนาคตก็ไม่รู้นะครับ แล้วผมก็จะสร้างเข้าไปอีกนิดนึงครับ ตรงไหนเป็นท่าเรือตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่าเรือใช่ไหม สร้างมาสุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ตึ๊บ โอเค สร้างมาสุดนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ท่าเรือเราก็จะทำการเอาตรงนี้ให้เขามาก่อสร้างครับ ถูสองร้อยเลยนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมอยากให้มันชิดน้ำครับ เพราะว่าจะได้แบบสวยๆนะครับ ตึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นถนนนะครับ ตรงนี้ผมขอเป็นถนนดำๆดีกว่านะครับ ผมชอบดำๆมากกว่า ต่อชิดนี้เลย ตึ๊บ โอเค เดี๋ยวรอนะครับ ท่าเรือมันจะเกิด เกิดช้านะครับ ท่าเรือมันจะเกิดช้า ไฟตรงไหนอีกล่ะครับ ไฟ ไฟมันเริ่มไม่พอแล้วครับทุกคน เริ่มไม่พอก็น่าจะต้องสร้างอะไรดี ให้มันพอนะครับ เดี๋ยวขอสร้างเป็นอันนั้นไปก่อนแล้วกัน เป็นกังหันลมครับ โอเค สร้างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ สงสัยว่าจะพอนะ อืม เอาท่าเรืออยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่นี่นะครับ ท่าเรือของเรานะครับ เอาที่จริงผมจะสร้างแถวๆนี้ดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ สร้างตรงนี้ไปละ อยู่ติดกับเมืองดีครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าท่าเรือนะครับ ผมไม่ ไม่รู้ว่ามันจะสร้างได้เยอะแค่ไหนนะ เพราะว่ามันเป็นตะบุ่มตะบ่ำอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยนะ แต่ก็ลองดูครับ โอเค ตึ๊บ โอ้โห ท่าเรือมันจะมาสร้างตรงนี้เลยเหรอวะ บนภูเขาเนี่ยนะ แต่ว่าทำเลเรา เราสร้างผิดไปนิดนึงนะครับนะทุกคน ที่จริงมันต้องมาสร้างแถวนี้นะ มันจะได้ดูแบบ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นอ่าวทะเลสวยๆครับ ผมว่าเราทุบก่อนดีกว่า ผมว่าเราทุบก่อนดีกว่า ทำเลไม่ดีครับนะ ทำเลมันไม่ดีนะครับ อืม ทำเลไม่ดีเราก็ทุบก่อนนะกัน เสียเงินไม่เป็นไรครับ ขอให้มันสวยๆหน่อยครับ โอเค ถนนถนนวันนี้ก่อนละกันนะครับ ไว้สร้างอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ อุ้ย เงินเหลือเยอะครับ ไม่ต้องกลัว อี พี นี้ครับ ผมได้ทำการดูโฆษณานิดนึงครับ <laughs> สร้างถึงนี่แล้วแล้วกัน ตึ๊บ ถึงนี่เลยเนาะ โอเค นี่ครับ ท่าเรือของเราก็จะสร้างแถวๆนี้แล้วกันนะครับนะ แถวนี้ดิ เพราะว่ามันติดอ่าวทะเลใหญ่นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเราสร้างเลยดีกว่านะครับ พื้นที่นะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ พื้นที่มันแบบ มันไม่เรียบอ่ะ เออ ง่ายๆนะครับ มันไม่เรียบ มันเสียดายตรงนี้นะครับ โอเค ถนนก็เป็นสีดำเหมือนเดิมครับ ถนนอยู่ไหน เอานี้ครับ ตึ๊บ อื้อหือ ถนนเข้าไม่ถึงอะทุกคน บันแล้ว บันแล้วทุกคน โอ้ พื้นที่มันไม่เรียบ แล้วมันจะเป็นท่าเรือได้หรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน แล้วว่าท่าเรือนะครับ มันกว่าจะก่อสร้างก็น่าจะรอ อี พี หน้านะครับ ถึงจะได้เห็นเนาะทุกคน ท่าเรือว่าเป็นยังไง อื้อหือ การจราจรเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แถวนี้ อ่ะ ผมสร้างตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อืม อาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะทุกคน อี พี นี้ เพราะว่า พื้นที่มันไม่เรียบนะ อืม พื้นที่มันไม่เรียบเฉยเลยอะ เดี๋ยวตัดต่อมาถึงนี้แล้วกัน ตึ๊บ ถึงนี่ เอ้ย มันต่อกันหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะต่ออยู่นะ โอเค ประมาณนี้ตัดมาถึงนี่นะครับ โอ้โห ตะบุ่มตะบ่ำกันเหลือเกิน ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะต้อง ไม่รู้ว่ารถมันจะเข้าถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้ประชากรของเราก็มีอยู่ สองพันห้าร้อย แล้วนะทุกคน ถือว่าเยอะอยู่นะ ไม่รู้ว่าท่าเรือมันมาตั้งได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมขอสร้างเรือให้ทุกคนได้เห็นก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับเรือ อ่ะ สร้างหัวเรือใหญ่ๆ ตรงไหนดี เพราะว่าสร้างตรงนี้ดีกว่า สร้างตรงนี้ปุ๊บ ไม่รู้พื้นที่มันจะพอหรือเปล่า เรือมันลำใหญ่อยู่นะทุกคน อันนี้ผมโหลดมอดมานะครับ เพื่อมันจะได้สวยงามเนาะ ตึ๊บ ตรงนี้ นี่ครับ เริ่มเป็นเรือแล้วเนี่ย จังสุดอะ ตึ๊บ มันก็ใช้เงินเยอะนะครับนะ แต่มันก็เพื่อความสวยงาม ความสวยทำอะไรได้ทุกอย่าง <laughs> นะ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อันไหนแล้วเนี่ย อันนี้ปะ ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ดิ เอ้ย แต่มันเหมือนมันซ้ำนั่นอะ เอาเป็นห่างเลยแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวขอหันหัวแป๊บนึง ลัมเบลเลอร์ครับ ปิดท้ายด้วยหางละ เปลืองตังเกินนะครับ นะ โอเค เป็นไงเรือ เรือสินค้าขนาดใหญ่นะครับ เรือสินค้าขนาดใหญ่ เย้สวยจัดนะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็นบ้านนะครับนะ เออ เป็นท่าเรืออะไรพวกนี้นะ โหหนึ่งแสนเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสร้างดีไหม แม่งแพงจังวะ มันคืออะไรก่อนวะเนี่ย อ่ะ สร้าง โอ้โห อ๋อ จิบจิบครับนะ ผมนึกว่าหนึ่งแสนที มันเป็นหนึ่งแสนเคนะครับ แล้วก็จะมีพวกรถบรรทุกนะครับ เดี๋ยวรอคนนะครับ มาสร้างนะทุกคน เออ รอคนมาสร้างนะครับ ไม่รู้มันจะมาสร้างได้หรือเปล่านะ เขตท่าเรือของเรานะ ถ้าสร้างไม่ได้เนี่ยซวยเราเลยนะทุกคน เพราะผมอยากให้มันมันมีเรือวิ่งแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวสร้างถนนตัดดีกว่า สร้างถนนก่อน เอ้ย คนมาสร้างหน่อยสิ เป็นกำลังใจกูหน่อย <laughs> มาสร้างพื้นที่สร้างทำมาหากินกันหน่อยสิเฮ้ย แต่มีคนเดินอยู่นะทุกคนเนี่ย มีคนเดินอยู่นะ แต่ว่าเรือตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเนียนนะทุกคนก็ จินตนาการให้มันเนียนๆหน่อยนะ เกมนี้บอกเลยนะครับว่าต้องจินตนาการสักเล็กน้อยครับนะ มันไม่เหมือนเกมที่แบบว่าอยู่ในคอมนั่นเองนะครับ เกมที่อยู่ในคอมมันจะแบบสวยอลังการงานสร้างใช่ไหมครับทุกคน อ้าวตรงนี้มันใช้ไฟฟ้าด้วยนี่หว่า อืม เราขาดไฟฟ้าได้ไงครับทุกคน เราต้องสร้างโรงไฟฟ้า เอาแบบเป็น ผมว่านะ เอาเป็นแก๊สไปเลย จบเรื่องดี ตรงนี้สร้างได้ปะ ไม่ได้นี่หว่า มันใหญ่ไปอะทุกคน ผมว่าเป็นกังหันลมครับนะ กังหันลมมันใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ครับนี่อ่ะ อยู่ริมริมริม กังหันลมเหรอ ตรงนี้ก็น่าจะสวยอยู่นะ แล้วเครื่องสูบน้ำเลยครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องสูบน้ำนะ เพราะอยู่ใกล้ๆกับน้ำนะครับ น้ำมาเลย ตึ๊บ โอเค ติดๆกันนะครับ ท่าเรือตรงนี้มันจะไม่รู้ว่าจะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะ อ่า เดี๋ยวผมขอสร้างเพิ่มนะครับ สร้างเพิ่มมาเลย ท่าเรือนะครับ ตึ๊บ ถนนก็เริ่มแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วนะ แล้วเมื่อกี้มันแจ้งว่า รถแบบว่าติดขัดนั่นเองนะครับ เกมนี้รถแม่งติดตลอดครับ ไม่ต้องกลัว อืม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็แค่รอครับนะ รอคนมาสร้างนะฮะ ว่าไม่รู้ว่าจะสร้าง ได้สวยแค่ไหนนะทุกคน ขอใช้ต้นไม้ปลูก อะไรแถวๆนี้หน่อยแล้วกัน ปลูกได้ไหมเนี่ย เออ ปลูกให้มันสวยๆหน่อย เออ ไหนๆก็มันก็สร้างอะไรไม่ได้ละ ตรงนั้น เดี๋ยวครับ อ๋อ ตรงนี้ต้องการถนนด้วยนี่หว่า ไม่รู้มันจะสร้างได้หรือเปล่านะถนนนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวรอนี้ก่อสร้างเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอก่อน ถนนในเมืองนี้นะครับ มันติดมากๆเลยนะรถอะ บอกแล้วมันต้องติดแน่ครับ อย่าดีนะผมสร้างวงเวียน วงเวียนยังติดอะ ทุกคนดูดิ ขนาดมีวงเวียนนะ รถแม่งชุลมุนเกินดูดิ เดี๋ยวเราต้องสร้างรถไฟนะครับนะ รถไฟเนี่ยต้อง ต้องมีครับ รถไฟก็ต้องมีนะ มีใครมาสร้างหรือยังวะนะ ยังครับยัง แต่เรามีเรือครับ ลัมเบอร์เลอร์ โอ้โห มอดนี้แบบถูกใจจัดๆครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ มันสร้างถนนไม่ได้อะทุกคน แล้วบ้านเรือนผมมันจะมาสร้างได้ยังไงวะเนี่ย อย่างนี้มันต้องย้ายแล้วครับนะ อย่างนี้มันต้องย้ายก่อน ย้ายออกไปก่อน ย้ายตรงไหนดีเนี่ย ถนนมันก็สร้างไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับนะ ตรงนี้หวังว่ามันจะมีถนนตรงนี้นะ น่าจะใช้ได้อยู่ ไฟฟ้าเสร็จแล้วเราก็ใช้ เสาไฟฟ้านะครับ ต่อมา ไม่รู้ว่าเมืองนี้ผมจะเล่นได้อีกนานแค่ไหนนะทุกคน มันรู้สึกว่า มันพื้นที่มันแบบ ไม่เอื้ออำนวยเลยนะ เออ พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยเลยนะทุกคน มันตะกุกตะกะยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้มันก็สร้างได้นี่หว่าถ้าเรือ แต่เรามาสร้างตรงนี้ละ อืม เรามาสร้างตรงนี้ละ ที่แรกจะสร้างตรงนี้ใช่ไหม เอาเร็วหน่อยเฮ้ย เร็วหน่อยเฮ้ย ไม่มีใครมาสร้างเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ดีมั้ง มาสร้างเป็นกำลังใจกูหน่อย ยังไม่มีใครสร้างนะครับ ไม่เป็นไรเรามาดูเมืองก่อนดีกว่า ตอนนี้เมืองสภาพเมืองเป็นไงบ้าง ใหญ่โตมโหฬารครับเหมือนเดิมเนาะ แผงสลงแผงโซลาร์เซลล์แบบ โอ้โหเยอะจัดอะ อืม เดี๋ยวสร้างเมืองเพิ่มดีกว่า เผื่อใครจะไปสร้างแถวท่าเรือบ้างนะ อาจจะแบบว่า คนแบบมีงานทำหมดแล้วนะทุกคน ตึ๊บตึ๊บมานี่เอาสัก แค่นี้พอ เอาสักแค่ไหนพอ แค่นี้ มานี่ มานี่ แล้วก็มานี่ โอเค ไม่ให้มันตัดกันเกินไปนะครับ สร้างเขตผู้อยู่อาศัยไปเลยนะครับ เขตผู้อยู่อาศัยอยู่ไหนเนาะ เขียวๆนี่นะครับ สร้างมาเลยครับ สร้างมาเลยครับ ไม่ต้องสร้างแล้วเขตพนงพาณิชย์อะ อุ้ย ตรงนี้มีถนนอะไรวะเนี่ย ทำลายก่อน มันทำอะไร ทำ ทำไมทำอะไรไม่ได้วะ อืม มีถนนอะไรวะ อ๋อ กดผิดครับ เอ้า มันต้องการถนนอะไรวะ อ๋อ น่าจะมีบ้านทางกลางๆครับนะ ที่ต้องการถนนนะทุกคน แต่ว่าผมไม่ต้องการให้เขาสร้างตรงนั้นนะเด้ โอเค เดี๋ยวผมขอ ทำลายก่อนแล้วกัน โอเค ตรงกลางครับ ตรงกลางมันไม่ได้นะ ไม่ถึง สร้างอีกนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อู้ สร้างปุ๊บ โอ้โห ดูเมืองใหญ่แล้วนะครับ เริ่มเป็นตรงเป็นตึกแล้วเนาะ มาดูท่าเรือของ เอ้ย โอ้โห ตกใจหมด นี่ก็มีคนมาสร้างแล้วนะทุกคน แต่ที่จริงมันยังไม่มีนั่นเองนะครับ รถเมืองนี้ก็ติดอีกเช่นเคยครับ แล้วก็ยังไม่มีใครมาทำอะไรเช่นเคยนะตรงนี้ ผมก็งงมากครับ ทำไมเมืองนี้มันไม่ค่อยจะมีอะไรแบบ ดีๆสักที หรือเราต้อง เออ เดี๋ยวผมขยายถนนเลยเลยดีกว่านะครับ อี พี นี้ ขยายไปเลย ถนนหลายๆเลนหน่อย อ่ะ สร้างแค่นี้ก่อน ตึ๊บ โอเค อันนี้ โอ้ สวยเลยเห็นไหม สวยเลย คราวนี้แหละ มันจะได้ไม่ต้องติดเยอะ ใส่นิดนึงครับ ใส่นิดนึง อะไรตึ๊บโอเค ตรงนี้มันได้หรือเปล่าวะเนี่ย มันทำไมมาดูซ้อนๆวะ อืม มันดูแปลกๆเนาะ โอเคครับ เราต้องอยู่กับพื้นที่ให้มันได้นะทุกคน พื้นที่มันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ อืม อะไรวะเนี่ย เรามัน ยึกๆจักๆ เอามาเป็น โอเคไม่เป็นไร ตั้งต่อไป นี่แหละครับ มันฝึกฝนเราดีครับ ให้มันดูแข็งแกร่งหน่อย มานี่เลย สุดนี่เลยครับ ตึ๊บตึ๊บนี่ไง อันนี้เราก็เข้านี่ไปเลย ถนนใหญ่ ถนนใหญ่ ตึ๊บ โอ้โห สวยจัด ตรงนี้มีไฟแดงครับ ปิดไปครับ อย่างที่บอกไปนะ ผมไม่ค่อยชอบไฟแดงนะ มันทำให้รถเราติดนะทุกคน ไฟดงไฟแดงอะไรวะเนี่ย โอเค ถนนใหญ่แล้วนะครับ มีคนมาสร้างยังวะเนี่ย เอ้ย มีแล้วครับทุกคน โอ้โห เป็นบุญตามาก กูนึกว่าจะไม่มีใครมาสร้างแล้วนะเนี่ย <laughs> ต้องขออภัยในคำหยาบคายนะครับ โอเค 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 ต้องการอะไรเปล่า ต้องการน้ำ ต้องการไฟหรือเปล่า ไฟพี่มีนะไอ้หนู โอเค มันต้องสร้างแท่นขึ้นมาครับ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะสร้างแท่นขึ้นมาให้มันสม่ำเสมอกับพื้นดินนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นแท่นตรงนี้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยแหละ อืม ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าออกแบบได้ดีนะเนี่ย นี่มีเรือลำเบ้อเร่อเห็นป่ะ อย่างเอาอ่ะ ไอ้พวกนี้เสียภาษีหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไม่มีนะ ยังไม่มีใครมาสร้างแบบจริงๆจังๆตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอสร้างเพิ่มแล้วกัน อาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะทุกคน อาจจะเบื่อนะ เพราะว่าผมก็เร่งรีบไม่ได้นะทุกคน เออ ผมรีบให้ใครมาสร้างไม่ได้นะ แต่มันก็โอเค มีคนมาสร้างแล้วแหละตอนนี้ เนี่ยท่าเรือเราก็สร้างถนนได้หรือเปล่า ตรงนี้จะสร้างถนนได้หรือไม่ สร้างได้หรือเปล่า ถนน ถนน เนี่ยสร้างไม่ได้ครับทุกคน สร้างถนนไม่ได้เลย ตรงเนี้ย เสียดาย สร้างถนนไม่ได้นะ อืม ไม่รู้ว่ามันจะสร้างได้เพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะท่าเรือ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีเรือจริงๆอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไอ้ที่พวกเราเราไม่ได้สร้างนะทุกคน เนี่ยเราสร้างพวกนี้มา เดี๋ยวผมมีวิธีอย่างหนึ่งครับที่ผมโหลด มอดมานั่นเองนะครับ เป็น ท่าเรือแบบ เป็นคล้ายๆเอาไว้ เอาไว้เป็นการกีฬาอะไรสักอย่าง แต่ผมจำไม่ได้แล้วสิว่ามันคืออันไหน อืม น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะทุกคน ที่เป็นท่าเรือนะ น่าจะไม่เจอแล้วนะเองนะครับ อันนี้มันคืออะไรล่ะ เฮ้ย สร้างนี้ก่อนเลยเลยกว่า <laughs> สร้างแม่งเลย ไอ้ตรงนี้เป็นท่อน้ำ ปั๊มน้ำไม่ใช่เหรอ อ่ะตรงนี้มันสร้างได้วะทุกคนนะ สร้างแม่งเลยอะ ไม่รู้แม่งคืออะไรละ แต่ตอนนี้คือแบบต้องมีสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะ มีแค่สองชิ้นเองอะ โอ้ อะไรเนี่ย ทำไมคนไม่ค่อยแบบ พอใจอะไรสักเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ขาดอะไรวะ คมนาคมเหรอ เรื่องการขนส่งครับ เดี๋ยวผมขอสร้างพวกโบสถ์อะไรให้พวกนี้ก่อนดีกว่า มันจะได้ดูแบบร่าเริงแจ่มใสหน่อยนะครับ พวกศาสนานะครับ อาจจะแบบ ไม่เข้าไม่ถึงเนาะทุกคน พวกศาสนานะ เอาเป็น มัสยิดเหรอ อืม เอาเป็นอะไรเดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวสร้างตรงไหนเดี๋ยว สร้างตรงนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรกัน โอ้โห ปั๊มน้ำอยู่ใกล้ๆมลพิษครับ เราต้องย้ายปั๊มน้ำ โดยเร็วเลยนั่นเองนะครับ ย้ายปั๊มน้ำก่อน โอ้ ย้ายอีกแล้ว ปั๊มน้ำคุณทำไมมันดูแบบไร้ค่าจังวะเนี่ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ อยู่ตรงไหนดีล่ะเฮ้ย อืม อยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ต้องสร้างถนนให้มึงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะต้องสร้างถนนให้ด้วยนะทุกคน อืม ยังไม่มีใครมาสร้างเพิ่มนะทุกคน อันนี้เราก็สร้างเองนะครับ เฮ้ย พนักงาน บรรจุพนักงานได้ตั้ง หนึ่งพัน คนเลยนะ อืม มันทำอะไรวะเนี่ย โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะ อันนี้ผมโหลดมา นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันเอาไว้ เอาไว้ทำอะไร แต่มันก็ไม่ต้องการทาง น่าจะเป็น บ่อขุดเจาะน้ำมันเลยหรือเปล่า อันนี้ผมเดาเอานะ เดี๋ยวผมต้องสร้างทางให้ไอ้ตัวนี้ด้วย ปั๊มน้ำนะครับ อืม โอ้ตอนนี้ก็ปาไปยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี ที่ห้าที่หกแล้วกันนะครับนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ตอนนี้ครับนะก็ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะครับ ว่าจะมีคนมาสร้างโรงงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ พวกท่าเรือนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดู อี พี หน้าแล้วกันนะครับนะทุกคน ตอนนี้มันนานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเกินไปนั่นเองนะครับ